สวัสดีครับ เดอะค็อป ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หงส์แดงอัปเดต วันนี้ต้องบอกเลยว่า ตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลร้อนแรงสุดๆ หัวข่าววันนี้เลยคือ แตกหัก นูนเยส ลาน้ำตา อิซัค ร้อยยี่สิบ ล้านจ่อซบ โรดิโก สลับดิอาซ บิ๊กดีลเดือด ใครที่พลาดคลิปนี้บอกเลย อาจไม่รู้ทันหงส์ตอนเปิดฤดูกาลกันได้ เพราะข่าววันนี้ครอบคลุมหมด ทั้งเรื่องการย้ายทีมที่ใกล้เกิดขึ้นจริง แผนเสริมทัพ นักเตะใหม่ที่เล็งไว้ และชื่อเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดมาก่อน ข่าวที่ หนึ่ง นูนเยส ถึงเวลาต้องไป ครับทุกคนมีข่าวแรงมากว่า ดาร์วินนูนเยสกำลังจะบอกลาหงส์แดงแบบจริงจัง ตอนนี้ดีลกับนาโปลีล่มไปเรียบร้อย แต่แทนที่เรื่องจะเงียบ กลายเป็นว่าอัลฮิลาลจากซาอุโผล่ขึ้นมาทาบทันที จากรายงานของเว็บ Liverpool Offside เขาบอกเลยว่า ถ้านูนเยสได้โอกาสลงเล่นสม่ำเสมอ เขาก็พร้อมจะย้าย และลิเวอร์พูลก็เปิดรับข้อเสนออยู่ ถ้าแตะ หกสิบ ล้านปอนด์เมื่อไหร่ ไม่แน่ มุมมองผมนะครับ นี่อาจเป็นดีลที่win-win เลยก็ได้ เพราะถ้าหงส์ได้เงินก้อนนี้ไปจริง จะมีทุนต่อรองในการดึงกองหน้าระดับตัวจริงเข้ามาแทน ซึ่งเดี๋ยวข่าวต่อไปนี่แหละ จะเฉลยให้ฟังว่าใคร อิซัค ร้อยยี่สิบ ล้านแลกกองหน้าหมายเลข เก้า คนใหม่ ใช่ครับ หงส์แดงเราไม่เล่นเล็ก สื่อจากเดอะสกอตติชซันบอกว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอ ร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับนิวคาสเซิลเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัก ดาวยิงทีมชาติสวีเดน สไตล์การเล่นของอิซักตอบโจทย์ระบบของอาร์เน่สล็อตมาก ๆ มีทั้งความเร็ว การครองบอลและจบสกอร์ได้เฉียบคม เรียกว่าเป็นเฟอร์มิโนเวอร์ชั่นอัปเกรดเลยก็ว่าได้ ถ้านูนเยสออกแล้วอิซักเข้า ทีมเราอาจจะยกระดับแนวรุกไปอีกขั้นเลยครับดีอาร์สบาเยิร์นลุยจริง คอมปานีลงคุยเอง ข่าวนี้ชัดเจนมาก ๆ ครับ จากเว็บ Bavarian Football Works ระบุว่าวินเซนต์คอมปานีกุนซือคนใหม่ของบาเยิร์นลงคุยกับดีอาร์สเองผ่านซูมแล้ว และดีอาร์สก็สนใจย้ายไปเยอรมันจริง ลิเวอร์พูลเองยังไม่ตอบรับข้อเสนอใด ๆ ในตอนนี้ แต่ถ้าบาเยิร์นเพิ่มตัวเลขมาอีกนิด ให้แตะ แปดสิบ ล้านยูโรขึ้นไป เชื่อเลยครับว่าทีมอาจจะปล่อย ผมมองว่านี่คือดีลที่ซับซ้อน เพราะถ้าดีอาร์สไป โรดิโกหรือเอ็นคุนคูก็อาจได้เข้ามาแทนทันที โรดิโกตัวแทนดีอาร์สหรือดีลใหญ่แห่งซัมเมอร์ เว็บเดซันไอแลนด์รายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเพื่อแย่งชิงโรดิโกจากเรอัลมาดริด และตอนนี้เราคือเต็งหนึ่งเหนืออาร์เซนอล โรดิโกเคยเป็นเป้าหมายของหงส์แดงมาตั้งแต่อายุ สิบหก และเป็นแนวรุกที่สามารถเล่นฝั่งซ้ายได้ดีมาก ถ้าดีอาร์สย้าย โรดิโกนี่แหละ คือคนที่สามารถเข้ามายกระดับแนวรุกได้ทันที เอคิติเก้ ตัวสำรองที่อาจกลายเป็นตัวจริง สุดท้ายครับ นี่อาจเป็นดีลที่เงียบแต่แรง ฮูโก้ เอคิติเก้ กองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีของแฟรงก์เฟิร์ต ตอนนี้เป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิล แต่ชื่อของลิเวอร์พูลก็ถูกพูดถึงด้วย ถ้าอิซักไม่ได้ หรือแม้แต่ได้ไปแล้ว เอคิติเก้ก็ยังอาจเป็นดีลที่เกิดขึ้นควบคู่กัน เขาเป็นกองหน้าสไตล์เทคนิคดี เคลื่อนไหวเร็ว และอายุยังน้อยมาก สล็อตน่าจะชอบ สรุป ห้า ข่าวแบบชัดๆ ดาร์วิน นูนเยส อัลฮิลาลทาบตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ย้ายออก อเล็กซานเดอร์ อิซัก ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ย้ายเข้า ลุยส์ ดีอาซ คอมปานีเจรจาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ย้ายออก โรดิโก้ เต็งหนึ่งแย่งกับปืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ย้ายเข้า เอคิติเก้ ทางเลือกสำรองหรือดีลเสริม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ย้ายเข้า โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลปีนี้ดุจัด ไม่ใช่แค่เสริมขำๆ แต่คือยกเครื่องแนวรุกกันใหม่จริงจัง แล้วคุณล่ะ คิดว่าอิซักควรมาไหม หรือโรดิโก้จะเป็นตัวแทนที่เหมาะกับดีอาซหรือเปล่า คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ หรือใครดูผ่าน YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe เพราะที่นี่คือหงส์แดงอัปเดต เรารวมข่าวหงส์ให้คุณรู้ก่อนใคร แบบเจาะลึกทุกดีล แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ You never walk alone. สวัสดีครับ เดอะค็อป ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ